สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าห้าแปด นะคะ เริ่มต้นตัวแรกอยู่ที่ตัวโรงพยาบาล กรุงเทพนะคะ กรุงเทพดุสิตเวชการหรือ BDMS นะคะ ก็มองว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็จะมีรายได้ค่าบริการที่สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์จากตัวโรงพยาบาลใหม่ที่ที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ ทั้งหมดเจ็ดแห่งด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คาดว่าจะออกมาดีเกินคาด มีผู้ให้เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าจะเป็นช่วง low season ก็ตามนะคะ จึงคาดว่ารายได้เนี่ยของตัว โรงพยาบาลจะเติบโต ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนถ้าเทียบ Q on Q ก็จะทรงตัวนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทนะคะ การที่มีจำนวนโรงพยาบาลเครือข่ายที่ครอบคลุมนะคะ บวกกับความรุนแรงของโรคที่ผู้ใช้บริการเข้ามาใช้มากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ อี บิทดา ของ Margin เนี่ยของโรงพยาบาลที่สร้างใหม่พลิกกลับมาเป็นบวกได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คาดผล ตัว Gross Margin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ใกล้เคียงกับตัว Quarter สามนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น Low Season กว่านะคะ สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มจากถ้าเทียบกับ Quarter สี่ ของปีที่แล้วอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทางเราก็ปรับประมาณการกำไรทั้งปีเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท จากเดิมที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาทนะคะ ส่วนในปี ห้าเก้า ก็ปรับประมาณการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกันนะคะ เป็นประมาณ แปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท อันนี้มองแนวโน้มตัวผู้ใช้บริการสูงขึ้นนะคะ ทั้งตัวผู้ป่วยในประเทศแล้วก็ผู้ป่วยในต่างประเทศที่เข้ามาใช้บริการด้วยนะคะ ราคาพื้นฐานนะคะ ในปี ห้าเก้า ปรับเป็น ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นนะคะ แนะนำทยอยซื้อนะคะ อีกข่าวหนึ่งเป็นเรื่องของตัวกลุ่มธนาคารนะคะ แล้วก็แนะนำให้ลงทุนปกตินะคะ อันนี้ถ้าเทียบดูในเรื่องของตัวสินเชื่อนะคะ ในกลุ่มธนาคารมีสินเชื่อเร่งตัวขึ้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก็เติบโตสูงที่สุดในปี หากไม่นับการโอนสินเชื่อของเบนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year to date นะคะ มีเฉพาะตัว ที แคป เท่านั้นนะคะ ที่มีสินเชื่อหดตัวนะคะ ส่วน L แอล เอช Bank เนี่ยก็เป็นธนาคารที่มีสินเชื่อโตมากที่สุดนะคะ ผลประกอบการในไตรมาสสี่นะคะ ก็มองว่าจะทรงตัว Q on Q นะคะ แต่ก็มีบางธนาคารจะมีกำไรที่เติบโตสูงนะคะ คาดว่าในเดือนธันวาคมสินเชื่อของกลุ่มก็น่าจะเร่งตัวขึ้นอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าความต้องการสินเชื่อในช่วงปลายปีที่มีการจับจ่ายใช้สอยที่สูงขึ้นนะคะ และน่าจะเป็นผลดีต่อรายได้ดอกเบี้ยและกลุ่มธนาคารนะคะ ทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมเติบโตตามไปด้วยนะคะแต่ปกติเนี่ยตัวช่วง quarter สี่ก็จะเป็นช่วงที่ธนาคารมีค่าใช้จ่ายสูง ทำให้คาดว่าผลประกอบการของกลุ่มธนาคารอาจจะทรงตัวเมื่อเทียบ Q on Q นะคะ ทางเรายังให้น้ำหนักลงทุนปกตินะคะ top pick ของเราก็คือตัว บี บี แอล นะคะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้ค่ะ